มาสองล้านเนี่ยพ่อเสียเงินเปล่าเนี่ยนะ
ขวัญเลยขวัญมา
จะลงเนินแต่ให้วิ่งวิ่งลงไม่ได้ขึ้นอ่ะ
เต้ไม่ต้องรถเดี๋ยวให้คนอื่นลงเต้ ต้องขับรถ
เออใครใครปล่อยพี่
ใครก็ได้เนี่ย
เบาๆพี่เบาเบาเบา
ลอยเลยลอยเลยเต้ลอยเลย
อะไรรถลงก่อนดิ
ขึ้นกดขึ้นดันขึ้น อ่านี่ลงซ้ายขวา
ไปเลย
นี่ พี่จะปล่อยหมดโลนะให้เหลือสลิงไว้สักหน่อยหนึ่งสักสองสามรอบอ่ะ
โอ้โหใส่เสื้อสีใหม่อะไรใหม่ด้วย
โอ้
ลงสองคนเลยเหรอคุณ
คนเดียวสองทีละคัน
โอ้ยตายเลยตาย
ไม่เป็นไรสุดแล้วปล่อยไว้ อยู่เฉยนะอยู่เฉยนะไม่ใช่คันนี้ปล่อยไง ปล่อยเลยปล่อยไหลไปเลย
ปล่อยไหลปล่อยรถไหลไปเลยปล่อยรถไหลไปเลย
ค่อยลงไปไม่ต้องวิ่งต้องทำไปนะค่อยลงไป
พี่น้อง ปล่อยปล่อยเบรกเลยปล่อยไม่ต้องเหยียบเบรก
ตรงนี้เข้าเกียร์อะไรอ่ะไม่ต้อง
ไม่ต้องเหยียบเบรกพี่เอาปล่อยเลย
ตรงนี้เข้าเกียร์อะไร
อะไรนะ
ตรงนี้ ตอนลง
หนึ่งเปิดแอร์ให้เยอะอย่าตัด
ให้มันดึง
อย่าให้แอร์ตัด แอร์ตัดแล้วรอบมันจะมาไว เด้งไปสองเมื่อกี้เก็บไป
มันได้ไม่เท่าไหร่
ต้องต่อสลิงนะมั้ง
อืม
มีฝนไม่ตก กูจะรอต้องไม่มีอะไร ลมเยอะอ่ะ
ขากลับกลับทางเดิมดีกว่าหนุกดี
แล้วทำไง
เดี๋ยวดิ
แต่ก็ลงไปแล้วเครื่องเข้าเกียร์ อ๋อเดินได้แล้ว เดินได้ เดี๋ยวมาโดนลูกนี่ตัด ตัดตัดลูกตัด โอ้ยหลายหน้าตอนที่ยังดี ก็ถึงเวลาเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ถึงแล้วหรอ
อย่าลืมนะเช้าไม่ต้องกินกาแฟนะ โจเบียร์นะโจ
มีเชือกให้ล็อกให้มาต้ม ปล่อยของเราเองสบายเลย
ที่เสียคนนี่ของล่าง ใคร แล้วว่าคนในหมู่บ้านนะดิ
คือคนของเราลงไป
ไม่รู้ ไม่รู้
ขึ้นมาอย่าง
จะหลบหน้ารถหน่อยเว้ย
ยัง
ยังยัง
ครับ ส่วนลิ้นใกล้สุดยังไม่รู้ทางโทษ
อีกเยอะ
เอออันตรายพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นปล่อยไปเรื่อยๆครับ เอาไม่อยู่พี่ถ้าลงไปข้างหน้าเราเอาไม่อยู่เป๋ซ้ายเป๋ขวาเลยครับ พี่ก็บอกให้ปล่อยเขาลงเองอ่ะ
น้องเต้น้องเต้น้องเต้ เรียกน้องเต้หน่อยดิ
ปลดเลยครับเขาบอกให้ปลดเลย
ปลด
ให้ปลด
ปลดไอ้นั่นเลยล็อกไอ้นี้หลุดละ ล็อกวินเบรกวินนี่หลุดละ
ปลดเลยปลดเลยเขาบอกให้ปลดเลย ปล่อยปล่อยปล่อยวิ่งเขาออกเลยครับ
ถอด
ไอ้นี่ เบรกเบรกล็อกวินสลิงหมด โลหลุดโลเลย
เขาจะลงเองเขาจะลงเอง
ต้องตรงแล้วค่อยวิ่งตัวเองลงไป
เขาจะลงเองให้ถอดวิน
โคนต้นหัวได้
เก็บเก็บวินเลย
ไม่รู้
ข้างหน้ามันต้องเลี้ยว
เดี๋ยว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 
ไหวหน่อยหน่อย
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวอัดต้องส่งก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อ ไม่ใช่ใหญ่มวยพลิวิเก็บไปเดี๋ยวเอาพลิวิแดงต่อย แต่พาแรกก็อยู่ไหนอ่ะ
อ้าวมันก็ยังได้นี่
ลำข้างหน้าด้วยลำข้างหน้าด้วย
โอ้ยืนเดินยังไม่ได้
เดี๋ยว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 
เบรกเบรกอยู่ป่ะเบรกอยู่ป่ะ
อยู่ครับ
อยู่เนี่ย เดี๋ยวเบรกเบรกกันนะเอานี่ดีกว่าเดี๋ยวเก็บนี่แล้วมามัดตรงนี้แล้วให้ตงลงไปเอง
ต้องล้างก่อนต้องล้างก่อนเบรกอยู่ปะล่ะ
เบรกอยู่เปล่า
อยู่อยู่อยู่
อยู่อยู่ไปไปเลย
เบรกเบรกไว้นะเบรกไว้นะ
เบรกไว้นะพี่เดี๋ยวขอต้นไม้ทิ้งพี่ของเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
รอสักครู่
เอาสายพานมาเกี่ยวไว้ก่อนเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงเร็วเดี๋ยว
ลงไปเลยลงมาเลย เอาไอ้มันยัดมันยัด
เบรกไว้ก่อนแป๊บนึง
โอ้ยอันนี้ไม่ต้องใช้เลย
เอาลงมาดิเอาลงมาเดี๋ยว
เอาต้นไม้ไปเลยเร็วๆต้นเนี้ยต้นเนี้ยคล้องมาเลย เดี๋ยวคนนิดนึง เฉยๆนะไปเอาเบรกไว้ก่อนนะ
ลื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดินยังเดินไม่เก็บ
เอาเก็บวินเลยเก็บวินเลย
เดี๋ยวเบรกให้เอาเข้าเข้าเข้า
เก็บหลังเลยเก็บหลังเลย ไอ้ตั้มตั้มคล้องหลังไว้ก่อนนะ
เอาหัววินไปคล้องไว้เอาหัวหัววินไปคล้องไว้
ก็ก่อนสะพานไว้กันเอาหัวไม่ได้
มาก่อนมาก่อน โอเค
เอาก่อนแล้วโอเคเก็บเลย
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เดี๋ยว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 
ไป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 เลยไปเลย
ไอ้ตั้มหลบ